อันนี้พี่ปั๊กนะครับ อันนี้น้องโอ๊ตนะครับ วันนี้เราจะไปกินอะไรครับผม
ก๋วยเตี๋ยวคนใบ้ครับ
เขาบอกว่าอร่อย
เขาว่างั้นนะ
นะครับ อ่า แต่ว่า location ที่เราถ่ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปไปกัน สวัสดีครับผมกลับมาพบกันกับหม่องได Channel นะครับ วันนี้นะครับวิดีโอ vlog แบบ real ๆนะครับ by ยาหม่องนะครับ อี พี สามนะครับ เราจะพาไปกินอะไรอร่อยๆกันนะครับบรรยากาศแบบนี้ก็เราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อยู่มานานนั่นแหละ ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวคนใบ้ อันนี้ผมเชื่อว่าคนอุดรน่าจะรู้จักนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยที่ไม่ใช่คนอุดรก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสักที่หนึ่งเนี่ยไปที่ไหนดีนะครับ ก็ร้านนี้ก็แนะนำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ เป็นเป็นสไตล์แบบเวียดนามนะพี่เนาะเอา
ครับครับใช่ครับ
ไม่ไม่มีไม่มีใครพูดอะไรผมเลย
เลยอ๋อไม่เคยไป
ไม่มีใครพูดอะไรผมเลยเหรอ <laughs> เอออายูดีทาวซอยสองวันนี้มีตลาดพระนะครับ มีตลาดพระใครจะเอาพระมาจำก็มาได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับผม ก็ก๋วยเตี๋ยวคนใบ้นะครับ ก็จะอยู่อ่าสี่แยกสี่แยกที่เบตนะครับ อันนี้เราก็ผ่านมาที่สี่แยกที่เบตแล้วนะครับ เนี่ยฮะ มันจะอยู่กลางๆซอยนะครับ อ่าแพนเร็วๆเลยพี่ นี่ โอเค กลับมาครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านประมาณว่าร้านเวียดนามอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะฮะ เออเออเปิดไว้เปิดไว้โอเค เราจะจอดตรงนี้นะฮะ อ่า ดูดูดูร้านอยู่นี่ร้านอยู่นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไป นี่พี่ไปถ่ายนี้คนดูเนี่ยเปิดประตูไปนี่
stop ก่อนนะ
อ่า stop อันนี้เป็นชื่อที่ผมบอกก๋วยเตี๋ยวคนใบ้นะครับ อยู่มานานแล้ว แล้วก็มีขนมปังราดน้ำด้วย อ่า พี่ปักเส้นเล็กนะครับ
เอาน้ำใสก็ได้ครับ
น้ำใส คุณเอาน้ำอะไร น้ำน้ำเป๊ปซี่
เอาน้ำ ได้เหมือนกันนะโค้กก็ดีนะ
<laughs> อ่า พี่เอาเส้นเล็กนะครับ
พี่ฟาวพิเศษครับ
เฮ้ยเนื้อพิเศษ
จ้าจ้าอ่า ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศดีเหมาะกับการกินก๋วยเตี๋ยวมากๆนะครับ ก็สั่งไปแล้วนะครับ พิเศษสามเส้นเล็กนะครับ เอาเป๊ปซี่ได้ไหม
เอาโค้กได้ไหม
ไม่มีโค้ก มีโค้กไหม เอาโค้กก็ได้ครับ เอาขวดใหญ่เลยครับ มาแล้วนะครับ ถามถามได้ไหมครับทำไมต้องเป็นทำไมมันชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวคนใบ้
ยังมีเหลือเหรอทุกวันเนี้ย เฮ้ย
อ๋อ แต่ก่อนคุณยายเป็นคนใบ้ขาย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นร้านสไตล์เวียดนามครับ อ๋อ นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ อ่า ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะมีขนมปังด้วย อ่า ขนมปัง เดี๋ยวพามาดูขนมปัง อ่า ขนมปังนะครับ สิบบาท แล้วก็จะเป็นแบบขนมปังราดน้ำนะครับ อ๋อขนมปังราดน้ำนะครับ
ไม่เห็นที่ไหนวะ
ไม่แต่เมื่อวานเมื่อวานที่มา สั่งสามชิ้น ไม่ไม่คิดว่าจะสั่งเป็นชิ้นอันนี้เอามาชิ้นเดียวอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาภาพเมื่อวานมาประกอบให้ <laughs> ถ่ายไว้อยู่ถ่ายไว้อยู่ได้แล้วนะครับอันนี้เราสั่งแบบพิเศษนะครับ
จับดูนะ
นี่โหสีแบบน่ากินมากพี่ เนี่ยอันนี้ก็สีน่ากินมาก เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
ยังเลยครับ
เลย
<laughs> อันนี้แมงมุกคลาสสิกอันนี้แมงมุกคลาสสิก
ยังไม่ได้ยัง ยัง ยังไม่ได้กินเลย
ยังไงก็ต้องมา สีแบบจัดจ้านมาก
โอ้แต่คะแนนเจ้าพี่ยังพี่วันนี้
เนี่ยน้ำซุปอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ไม่อวยนะเว้ย
ไม่ไม่กลมกล่อมมันดีเลย
อ่ะพี่ปั๊กเป็นไงบ้างพี่ เนาะอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
ร้านนี้ตำนานมาก ต้องถามเขาว่าเปิดมากี่ปีแล้วลืมถาม เดี๋ยวค่อยถามก็ได้ อืม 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 อร่อยจริง หรือยังขนมปัง อย่าง แป้งนิ่มมาก ดีเลยลองดูลองดู เกลี้ยงเลยนะครับเกลี้ยงเลย อันนี้ชามเท่าไหร่ครับ ชามละห้าสิบนะพี่โอ๊ต
ครับ
ชามละห้าสิบ เปิดกี่ปีแล้วครับ ไม่บอกเป็นข้อมูลหน่อยเผื่อเผื่อลูกค้าชอบคลิปแบบนี้ เออพี่ก็จำไม่ได้ สามสิบกว่าปีเนาะ โอ้ สามสิบกว่าปีนะโอ๊ตนะ
ตรงนี้ตลอด อยู่ตรงนี้ตลอดเลยสามสิบปี
เออ อ๋อ ใช่ไหม ครับ ประมาณนั้น อันนี้ เราเคยเจอกันอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมเราเรียนที่ไหนอะ อ๋ออาชีวะ อ๋อเรียนราชินูโอเค เออพี่พี่ก็ว่าเหมือนกับเคยเจอกันอยู่นะพี่เพราะพี่เรียนอาชีวะไง ใช่ใช่ อ๋อครับครับ โอเคครับขอบคุณครับ
โอ้บรรยากาศน่านอนชิบหาย
<laughs> ก็ เรียบร้อยนะครับกินเสร็จแล้วเรียบร้อย รสชาติก็ อย่างที่บอกครับ อร่อยอยู่แล้วนะครับเปิดมาสามสิบกว่าปีนะครับ ใครที่ดูแล้วสนใจก็เออแวะมากินตามเราได้ ถ้ามีร้านไหนแนะนำก็บอกนะครับ
มันนี่วะ
ถ้ามีร้านไหนแนะนำก็บอกนะครับเดี๋ยวจะไปกินนะครับ โอเคนะครับ โอเคมีอะไรฝากอีกไหมฮะ ไม่กูเนี่ยมีอะไรฝากอีกไหม <laughs> ไม่มีนะ โอเคโอเคโอเคเจอกันครับ ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับที่กด ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เอา
แล้ว